กลางดึกคืนหนึ่งในหมู่บ้านเล็กๆที่เงียบสงัดเสียงกรีดร้องโหยหวนของหญิงสาวคนหนึ่งดังลั่นออกมาจากบ้านไม้เก่าๆริมทุ่งนาเสียงนั้น ช่างเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและหวาดกลัวราวกับเธอกำลังเผชิญกับชะตากรรม ที่ไม่อาจอธิบายได้ชาวบ้านที่ได้ยินเสียงต่างพากันแตกตื่นบางคนถือไฟฉายบางคนหยิบตะเกียงแล้วรีบวิ่งตรงไปยังบ้านหลังนั้นด้วยความสงสัย เมื่อทุกคนเปิดประตูเข้าไปสิ่งที่เห็นตรงหน้ากลับทำให้เลือดในกายแทบหยุดไหลหญิงสาวในชุดผ้าถุงเก่าๆกำลังนอนหอบหายใจเหงื่อท่วมตัวดวงตาเบิกกว้างด้วยความตื่นตระหนกรอบกายเธอเต็มไปด้วยคราบเลือดและกลิ่นคาวที่โชยฟุ้งแต่สิ่งที่ทำให้ชาวบ้านแทบสิ้นสติคือทารกที่เธอเพิ่งคลอดออกมากลับไม่ใช่เด็กน้อยอย่างที่ควรจะเป็นหากแต่เป็นลูกสุนัขตัวเล็กๆสี่ตัวที่ดิ้นพล่านส่งเสียงร้องเบาๆอยู่บนผ้าขาวที่เปรอะเปื้อนเลือด เสียงอื้ออึงดังขึ้นทันทีนี่มันเรื่องบ้าอะไรกันเป็นไปไม่ได้พระเจ้าช่วยบางคนถึงกับร้องไห้บางคนรีบวิ่งออกไปเพราะทนภาพตรงหน้าไม่ไหวขณะที่หญิงสาวเองเอาแต่ร้องไห้สะอึกสะอื้นมือสั่นเทาไม่อาจยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นกับร่างกายและชีวิตของเธอได้ ข่าวลือแพร่สะพัดไปทั่วหมู่บ้านในเวลาไม่กี่ชั่วโมงบางคนเชื่อว่าเธอต้องถูกคำสาปบางคนบอกว่าเธอมีความสัมพันธ์ต้องห้ามกับสิ่งเหนือธรรมชาติและไม่นานเรื่องนี้ก็ไปถึงหูของทหารที่ประจำการอยู่ใกล้ชายแดนพวกเขาได้รับคำสั่ง ให้เข้ามาตรวจสอบเพราะสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่แค่ความอับอายของครอบครัวแต่เป็นเหตุการณ์ประหลาดที่อาจเกี่ยวพันกับความลับบางอย่างที่ซ่อนอยู่เบื้องหลัง แสงไฟฉายของทหารส่องเข้ามาในบ้านเสียงรองเท้าบูทต่อหนักๆเหยียบลงบนพื้นไม้ดังกึกกัก ท่ามกลางบรรยากาศอึมครึมที่อบอวลไปด้วยความกลัวหญิงสาวถูกสอบถามทันทีว่าใครเป็นพ่อของเด็กที่เธออ้างว่ากำลังตั้งครรภ์แต่สิ่งที่เธอตอบกลับมานั้นยิ่งทำให้ทุกอย่างชวนสับสนฉันไม่รู้มันเหมือนฝันร้ายที่ตามหลอกหลอนฉันทุกคืน คำพูดกำกวมของเธอเหมือนเชื้อไฟที่โหมกระหน่ำความสงสัยความหวาดกลัวและความโกรธของชาวบ้านผสมปนเปกันไปหมดหลายคนเริ่มชี้นิ้วกล่าวหาว่าเธออาจทำพิธีผิดแปลกหรือเกี่ยวข้องกับสิ่งชั่วร้ายขณะที่ทหารเองก็เริ่มตั้งข้อสันนิษฐานว่าเหตุการณ์นี้อาจมีเบื้องหลังซับซ้อนกว่าที่เห็น ภายนอกบ้านเสียงลมพัดผ่านทุ่งนากว้างกลายเป็นเหมือนเสียงกระซิบลึกลับที่บอกเป็นในว่าเรื่องนี้ยังไม่จบง่ายๆมันเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของความจริงอันสั่นสะเทือนที่จะเปลี่ยนชีวิตของหญิงสาวและอาจเปิดโปงความลับมืดที่ซ่อนอยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้มานานแสนนาน แล้วแท้จริงหญิงสาวคนนี้เป็นใครทำไมการตั้งครรภ์ของเธอจึงกลายเป็นฝันร้าย และทหารที่เข้ามาเกี่ยวข้องกำลังปกปิดความจริงบางอย่างเอาไว้หรือไม่ ภาพสุดท้ายของเซกชันหนึ่งปิดลงที่หญิงสาวร้องไห้สะอึกสะอื้นโอบกอดลูกสุนัขทั้งสี่ไว้แน่นราวกับสิ่งมีชีวิตเหล่านี้คือเลือดเนื้อเชื้อไขของเธอขณะที่สายตาของชาวบ้านและทหารเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและคำถามที่ไม่มีใครกล้าหาคำตอบ รุ่งเช้าวันถัดมาหมู่บ้านทั้งหมู่บ้านยังคงปกคลุมด้วยบรรยากาศหนักอึ้งทุกสายตาจับจ้องไปที่บ้านไม้ของดาวเรืองที่ถูกทหารกั้นเป็นพื้นที่ห้ามเข้าชาวบ้านบางส่วนแอบมามุงดูอยู่ห่างๆกระซิบกระซาบถึงสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคืน มันไม่ใช่คนแล้ว เธอเป็นพวกต้องสาปแน่ๆฉันว่าเราควรไล่เธอออกไปก่อนที่เรื่องเลวร้ายกว่านี้จะเกิด ในขณะเดียวกันร้อยโทวิชิตนั่งอยู่ในห้องเล็กๆที่ถูกจัดให้เป็นจุดสอบสวนชั่วคราวเขาจ้องมองดาวเรืองที่นั่งก้มหน้าอยู่ตรงข้ามแววตาของเธอเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและความเหนื่อยล้าจากการคลอดแต่สิ่งที่ทำให้วิชิตสับสนคือเธอกลับโอบอุ้มลูกสุนัขทั้งสี่ไว้ในบอกเหมือนแม่ที่หวงแหนลูกจริงๆดาวเรืองเธอต้องบอกความจริงกับฉันใครคือพ่อของเด็กในท้องเสียงเข้มของวิชิตดังขึ้น ดาวเรืองส่ายหน้าน้ำตาคลอหนูไม่รู้จริงๆทุกคืนหนูฝันเห็นเงาดำหนูไม่เคยอยู่กับผู้ชายคนไหนหนูสาบาน คำตอบนั้นทำให้ทหารหนุ่มขมวดคิ้วแน่นมันไม่ใช่คำอธิบายที่เขาต้องการแต่ขณะเดียวกันก็ทำให้เขารู้สึกหนาวสั่นอย่างบอกไม่ถูกเพราะแววตาของเธอไม่ได้โกหก ระหว่างที่การสอบสวนดำเนินไปจู่ๆก็เกิดความวุ่นวายขึ้นที่ห้องอีกมุมหนึ่งลูกสุนัขตัวหนึ่งส่งเสียงครางแปลกๆก่อน จะดิ้นแรงผิดปกติจากนั้นร่างกายของมันก็เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างน่าขนลุกดวงตาของมันค่อยๆกลายเป็นสีแดงฉานขนลุกตั้งชันฟันคมเล็กๆโผล่ออกมาจนทุกคนในห้องตกใจวิชิตรีบสั่งให้พลทหารจับตัวมันไว้แต่เมื่อทหารคนหนึ่งเอื้อมมือไปสุนัขตัวเล็กกลับกัดเข้าที่ข้อมือจนเลือดสาด เสียงกรีดร้องดังลั่นบรรยากาศในห้องปั่นป่วนทหารบางนายรีบคว้าปืนขึ้นมาเล็งใส่แต่ดาวเรืองโผล่เข้ามากอดลูกสุนัขไว้ทันทีอย่าทำร้ายลูกฉัน เธอร้องออกมาด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ เหตุการณ์นี้ทำให้วิชิตชะงักไปชั่วขณะเขาเริ่มเข้าใจว่านี่ไม่ใช่เพียงข่าวลือหรือคำสาป ในตำนานแต่มันคือสิ่งผิดธรรมชาติที่เกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาและที่สำคัญมันกำลังมีชีวิตอยู่ หลังจากควบคุมสถานการณ์ได้วิชิตสั่งให้แยกดาวเรืองและลูกสุนัขทั้งสี่ออกจากกัน และนำไปขังไว้ในห้องเก็บของเพื่อความปลอดภัยแต่เมื่อหันกลับไปเขาพบว่าแม่ของดาวเรืองลุกขึ้นมาจากเตียงด้วยใบหน้าซีดเซียวและพูดเสียงแผ่วเบาเหมือนคนหมดแรงฉันบอกแล้ว มันคือกรรมเก่าวิญญาณสุนัขเฝ้าทุ่งกลับมาเอาคืนแล้ว คำพูดนี้ทำให้ทุกคนในที่นั้นนิ่งเงียบความเงียบที่หนักหน่วงจนแทบหายใจไม่ออกเพราะมันสะท้อนว่าเรื่องนี้อาจไม่ใช่แค่เหตุการณ์เหนือธรรมชาติทั่วไปแต่เกี่ยวพันกับอดีตบางอย่างที่ปกปิดไว้ ข่าวเหตุการณ์ที่ลูกสุนัขกัดทหารแพร่กระจายไปอย่างรวดเร็วยิ่งเพิ่มความหวาดกลัวให้ชาวบ้านหลายคนเริ่มรวมตัวกันหน้าค่ายชั่วคราวของทหารตะโกนเรียกร้องให้ขับไล่ดาวเรืองออกไปจากหมู่บ้านบางคนถือไม้ไผ่บางคนถือมีดพร้าบรรยากาศเริ่มตึงเครียดจนเหมือนจะกลายเป็นความรุนแรง วิชิตในฐานะผู้นำกองกำลังต้องยืนขึ้นควบคุมสถานการณ์เขาตะโกนสั่งเสียงดังหยุดเดี๋ยวนี้ไม่มีใครมีสิทธิ์ตัดสินความผิดจนกว่าจะพิสูจน์ความจริง น้ำเสียงแข็งกร้าวของเขาทำให้ฝูงชนเงียบลงชั่วคราวแต่ในสายตาของชาวบ้านยังเต็มไปด้วยความโกรธและความกลัว ค่ำคืนนั้นเองดาวเรืองนั่งอยู่ในห้องมืดๆเพียงลำพังเธอได้ยินเสียงลูกสุนัขทั้งสี่ส่งเสียงร้องครางอยู่ไม่ไกลหัวใจของเธอแตกสลายแต่สิ่งที่ทำให้เธอต้องตกใจยิ่งกว่าคือเมื่อมองออกไปนอกหน้าต่างเธอเห็นเงาดำร่างใหญ่รูปร่างเหมือนสุนัขยืนอยู่ปลายทุ่งดวงตาแดงฉานของมันจ้องตรงมาที่เธอราวกับกำลังบอกว่า เรื่องนี้เพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น เช้าวันต่อมาอากาศในหมู่บ้านที่เคยสดใสกลับถูกแทนด้วยความอึมครึมเหมือนมีเมฆดำปกคลุมทุกสายตายังคงจับจ้องไปยังบ้านที่ถูกปิดล้อมด้วยทหารความเงียบที่ปะปนกับความหวาดระแวงทำให้ทุกคนรู้ว่านี่ไม่ใช่เรื่องธรรมดาที่จะจบลงง่ายๆภายในค่ายชั่วคราวร้อยโทวิชิตนั่งกอดอกพิจารณาเอกสารบันทึกเหตุการณ์เมื่อคืนข้อมือของพลทหารที่ถูกกัดยังพันผ้าเปื้อนเลือดเขามองภาพนั้นด้วยสายตาหนักใจแม้จะเป็นคนที่เชื่อในเหตุผลทางวิทยาศาสตร์แต่สิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้าไม่สามารถอธิบายได้ด้วยความรู้ใดๆที่เขามี เขาตัดสินใจเรียกประชุมเล็กๆกับผู้ใต้บังคับบัญชา เราต้องหาต้นตอของเรื่องนี้บางทีอาจไม่ใช่แค่เรื่องไสยศาสตร์อย่างที่ชาวบ้านเชื่อแต่เป็นการทดลองผิดกฎหมายหรืออะไรบางอย่างที่ถูกปกปิดไว้ น้ำเสียงจริงจังของวิชิตทำให้ทหารรอบตัวพยักหน้าตามแม้ในใจพวกเขาหลายคนจะเริ่มหวั่นไหว ขณะเดียวกันดาวเรืองถูกกักตัวไว้ในห้องเล็กๆใต้การดูแลอย่างเข้มงวดเธอเอาแต่ร้องไห้เรียกลูกสุนัขทั้งสี่บางครั้งถึงขั้นทุบประตูร้องออกมาว่าอย่าพรากลูกฉันไป น้ำเสียงสิ้นหวังนั้นยิ่งทำให้ทหารบางนายรู้สึกสงสารแต่ก็ไม่มีใครกล้าเสี่ยงปล่อยเธอออกมา ช่วงบ่ายวันนั้นวิชิตได้เรียกหมอประจำค่ายมาตรวจสอบลูกสุนัขทั้งสี่ที่ถูกกักไว้ในกรงเหล็กหมอตรวจดูอวัยวะของมันทีละตัวด้วยความละเอียดแต่ยิ่งตรวจยิ่งทำให้เขาหน้าซีด มันไม่ใช่สุนัขธรรมดาโครงสร้างกระดูกบางส่วนเหมือนมนุษย์โดยเฉพาะกระดูกสันหลังและแขนขาคำพูดนี้ทำให้ห้องทั้งห้องตกอยู่ในความเงียบงัน วิชิตกดเสียงต่ำถามกลับคุณหมายความว่ายังไง หมอหันมาสบตาสีหน้าเต็มไปด้วยความหวาดกลัวผมไม่กล้ายืนยันแต่สิ่งที่เราเห็นมันเหมือนการผสมระหว่างมนุษย์กับสัตว์ คำพูดนี้เหมือนระเบิดกลางวงทุกคนในห้องขนลุกซู่ความจริงที่ค่อยๆโผล่มาทีละชั้นทำให้วิชิตเริ่มเข้าใจว่าเรื่องนี้อาจไม่ใช่คำสาปตามตำนานอย่างเดียวแต่อาจเกี่ยวพันกับบางสิ่งที่มนุษย์เป็นผู้สร้างขึ้น ระหว่างนั้นเองชาวบ้านเริ่มรวมตัวกันมากขึ้นหน้าค่ายพวกเขาถือคบเพลิงและตะโกนเรียกร้องให้ทหารส่งตัวดาวเรืองออกมาพวกเราไม่ต้องการตัวเสนียดจันไรในหมู่บ้านเสียงโห่ร้องดังลั่นไปทั่วทุ่งนาความโกรธเกรี้ยวของฝูงชนทำให้บรรยากาศยิ่งตึงเครียด วิชิตจึงต้องออกมาเผชิญหน้าเขายืนตระหง่านท่ามกลางเสียงโวยวายตะโกนกลับไปว่า ผมขอให้ทุกคนใจเย็นสิ่งที่เกิดขึ้นเรากำลังสืบสวนยังไม่มีใครผิดจนกว่าจะรู้ความจริงแต่แทนที่คำพูดของเขาจะดับไฟมันกลับยิ่งทำให้ฝูงชนโกรธมากขึ้นทหารจะปกป้องปีศาจทำไมมีเสียงตะโกนดังแทรกขึ้น ในค่ำคืนนั้นเองดาวเรืองนอนสะดุ้งตื่นขึ้นมาอีกครั้งเธอได้ยินเสียงลูกสุนัขร้องโหยหวน จากกรงที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งของค่ายเสียงนั้นดังยาวและโหยหวนจนชวนขนลุกแต่ที่น่ากลัวกว่านั้นคือเธอได้ยินเสียงฝีเท้าหนักๆเดินวงเวียนรอบบ้านพักดวงตาแดงฉานสองคู่ส่องประกายอยู่ในความมืดราวกับมีเงาสัตว์ร้ายหลายตัวกำลังเฝ้าดู ดาวเรืองกอดอกตัวเองร้องไห้สะอื้นเบาๆมันกลับมาแล้วมันไม่เคยปล่อยฉันไปเลย ในเวลาเดียวกันวิชิตที่ยืนเฝ้าเวรอยู่ก็เห็นเงาดำเคลื่อนไหวอยู่ปลายทุ่งนาเขายกกล้องส่องทางไกลขึ้นมาดูและสิ่งที่เห็นทำให้เลือดเย็นเฉียบร่างคล้ายสุนัขขนาดใหญ่สูงเกือบเท่าคนดวงตาสีแดงส่องประกายกำลังยืนอยู่กลางความมืดและไม่ใช่แค่ตัวเดียวแต่มีมากกว่าสอง นี่ไม่ใช่เพียงเรื่องของหญิงสาวคนหนึ่งอีกต่อไปมันคือสัญญาณว่าฝันร้ายกำลังคืบคลานเข้ามาใกล้ทั้งหมู่บ้าน เสียงกรีดร้องของหญิงสาวที่ยังสะท้อนอยู่ในความทรงจำของทุกคนในหมู่บ้าน ถูกแทนที่ด้วยความเงียบงันอันกดดันหลังจากเหตุการณ์คลอดอันแปลกประหลาดความตึงเครียดไม่ได้ลดลงแม้แต่น้อย หากกลับทวีความหนักหน่วงยิ่งกว่าเดิมแพทย์และหมอตำแยที่เคยช่วยทำคลอดต่างเก็บตัวเงียบไม่กล้าเล่ารายละเอียดกับใครแต่ความลับไม่เคยปิดบังได้ตลอดไปและในที่สุดจุดหักเหเรื่องทั้งหมดก็เริ่มเปิดเผยออกมา คืนหนึ่งเจ้าหน้าที่ทหารระดับสูงที่มีชื่อเสียงเรื่องความเข้มงวดถูกส่งมาควบคุมสถานการณ์เขามาพร้อมทีมสืบสวนและคำสั่งเด็ดขาดว่าจะต้องหาความจริงให้ได้ว่าทำไมผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งถึงให้กำเนิดลูกสุนัขแทนที่จะเป็นมนุษย์ภายใต้แสงไฟแรงๆของห้องสอบสวนหญิงสาวนั่งตัวสั่นดวงตาแดงก่ำจากการร้องไห้ไม่หยุดเธอแทบจะหมดเรี่ยวแรงที่จะพูดแต่ทหารกลับกดดันถามซ้ำๆจนในที่สุดเธอก็เริ่มเล่าความจริงบางส่วนออกมา เธอสารภาพว่าในช่วงหลายเดือนก่อนตั้งครรภ์เธอมักฝันประหลาดซ้ำๆฝันว่ามีเงาสัตว์คล้ายสุนัขตัวใหญ่ ยืนอยู่ปลายเตียงจ้องมองเธอด้วยดวงตาสีแดงวาววับทุกครั้งที่สะดุ้งตื่นเธอก็พบรอยขีดข่วนบนแขนหรือขาของตัวเองแม้จะพยายามอธิบายกับครอบครัวแต่ไม่มีใครเชื่อบางคนหัวเราะบางคนบอกว่าเป็นเพียงความเครียดจนเธอเริ่มเงียบและเก็บความลับนี้ไว้เพียงลำพัง สิ่งที่น่าตกใจยิ่งกว่าคือเมื่อเจ้าหน้าที่ค้นห้องของเธอพวกเขาพบร่องรอยผิดปกติ เศษขนสัตว์จำนวนมากติดตามผ้าปูที่นอนและเสื้อผ้าขนเหล่านั้นไม่ใช่ขนสุนัขธรรมดาแต่เป็นเส้นหยาบหนาลักษณะคล้ายสัตว์ป่ามากกว่าหมู่บ้านที่เคยสงบเริ่มตื่นตระหนกหนักขึ้นชาวบ้านบางคนเริ่มเชื่อว่านี่ไม่ใช่เรื่องธรรมชาติแต่เป็นคำสาปที่สืบทอดมาจากบรรพบุรุษ เมื่อทหารกดดันมากขึ้นหญิงสาวก็เผยสิ่งที่เธอเก็บงำไว้ตลอดมาเธอยอมรับว่าคืนหนึ่งก่อนที่เธอจะรู้ว่าตั้งครรภ์เธอได้ถูกบังคับโดยชายคนหนึ่งที่เป็นทหารยศสูงซึ่งมาประจำการในหมู่บ้านไม่มีใครกล้าแตะต้องเรื่องนี้มาก่อน เพราะชายคนนั้นมีอำนาจและบารมีมากแต่สิ่งที่เธอเล่าทำให้หลายคนในห้องสอบสวน ถึงกับหน้าซีดหากเรื่องนี้เป็นความจริงเด็กที่เธอควรจะคลอดออกมาอาจไม่ใช่ลูกสุนัขแต่เป็นมนุษย์ที่ถูกเปลี่ยนแปลงด้วยบางอย่างระหว่างทาง ความจริงครึ่งหนึ่งถูกเปิดโปงแต่ความลึกลับกลับยิ่งลึกขึ้นทุกสายตาหันไปจับจ้องที่ตัวนายทหารผู้มีอำนาจซึ่งถูกกล่าวหาแต่แทนที่จะสั่นคลอนเขากลับหัวเราะเบาๆและพูดเพียงว่า อย่างโง่ไปหน่อยเลยสิ่งที่พวกแกเห็นมันคือบทเรียนสำหรับคนที่คิดจะท้าทายกฎ คำพูดสั้นๆนี้ทำให้ทุกคนในห้องสืบสวนขนลุกไปตามๆกันเหมือนเขารู้บางสิ่ง ที่ไม่มีใครรู้และนั่นเองคือจุดกึ่งกลางของเรื่องที่เปลี่ยนความหวาดกลัวให้กลายเป็นความสงสัยและโกรธแค้น ไม่ใช่เพียงเพราะเด็กเกิดมาผิดธรรมชาติแต่เพราะมันอาจเกี่ยวพันกับอำนาจมืดที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังทหารผู้ทรงอิทธิพล หลังจากคำพูดเย้ยหยันของนายทหารผู้ทรงอิทธิพลบรรยากาศในหมู่บ้านก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงจากความหวาดกลัวกลายเป็นความโกรธแค้นปะทุขึ้นทีละน้อยชาวบ้านที่เคยเงียบขรึมเพราะกลัวอำนาจเริ่มรวมตัวกันกระซิบกระซาบว่าพวกเขาไม่อาจทนเห็นหญิงสาวต้องรับเคราะห์คนเดียวอีกต่อไป การที่เด็กเกิดมาเป็นลูกสุนัขอาจไม่ใช่คำสาปหรือเวรกรรมแต่เป็นฝีมือมนุษย์ที่ใช้อำนาจบิดเบือนความจริง กลางคืนหมู่บ้านที่เคยสงบกลับเต็มไปด้วยเงามืดผู้ชายหลายคนถือไฟฉายเดินตรวจตราอย่างระแวดระวังผู้หญิงกุมมือลูกๆเอาไว้แน่นไม่กล้าให้ลูกออกจากบ้านขณะเดียวกันเสียงซุบซิบเริ่มดังขึ้นเกี่ยวกับการหายตัวไปของพยาบาลท้องถิ่นคนหนึ่งที่เคยอยู่ในห้องทำคลอดวันนั้นเธอหายไปโดยไร้ร่องรอยราวกับถูกลบออกจากโลกไม่มีใครกล้าเอ่ยชื่อแต่ทุกคนรู้ว่าการหายตัวนี้เกี่ยวข้องกับความลับที่ไม่ควรถูกเปิดเผย ทหารที่ปักหลักในหมู่บ้านก็เริ่มเข้มงวดขึ้นพวกเขาตั้งด่านตรวจเข้าออกหมู่บ้านยากยิ่งขึ้นราวกับต้องการปิดปากไม่ให้ข่าวแพร่ออกไปสู่ภายนอกหญิงสาวที่เพิ่งผ่านเหตุการณ์คลอดอันสยองขวัญถูกกักตัวอยู่ในบ้านเล็กๆโดยมีทหารเฝ้าแทบตลอดเวลาเธอถูกห้ามไม่ให้ติดต่อกับใครยกเว้นเจ้าหน้าที่ที่อ้างว่า มาตรวจสุขภาพแต่จริงๆแล้วคือการสอบสวนซ้ำแล้วซ้ำเล่า ท่ามกลางความกดดันนี้ชาวบ้านบางกลุ่มเริ่มกล้าลุกขึ้นต่อต้านคนเฒ่าคนแก่เล่าเรื่องเล่าขานโบราณที่บอกว่ามีวิธีล้างคำสาปโดยต้องเปิดโปงตัวการที่แท้จริงต่อหน้าสาธารณชนเสียงเรียกร้องดังขึ้นว่าพวกเขาจะไม่ยอมให้เด็กทั้งสี่ที่เกิดมาเป็นลูกสุนัขถูกมองว่าเป็นปีศาจเพราะเด็กเหล่านั้นคือสัญลักษณ์ของความอยุติธรรม ในเวลาเดียวกันนักข่าวท้องถิ่นที่แอบเข้ามาในหมู่บ้านเริ่มเก็บข้อมูลพวกเขาแอบสัมภาษณ์ชาวบ้านที่ยอมเปิดใจและพบว่ามีหลายคนเห็นนายทหารยศสูงแอบเข้ามาที่บ้านหญิงสาว ในเวลากลางคืนหลายครั้งก่อนที่เธอจะตั้งครรภ์หลักฐานนี้ยังไม่เพียงพอแต่เป็นเหมือนเชื้อไฟที่พร้อมจะเผาผลาญเครือข่ายอำนาจ คืนหนึ่งความขัดแย้งปะทุขึ้นจริงๆเมื่อกลุ่มชาวบ้านกว่าห้าสิบคนรวมตัวหน้าบ้านพักทหารพวกเขาถือคบเพลิงและป้ายไม้ตะโกนเรียกร้องให้ปล่อยตัวหญิงสาวและขอคำอธิบายจากนายทหารผู้มีอำนาจเสียงตะโกนก้องกังวานกลางความมืดขณะที่ทหารถือปืนยืนเรียงเป็นแถวสายตาแข็งกร้าวราวกับพร้อมยิงได้ทุกเมื่อ บรรยากาศตึงเครียดจนแทบหายใจไม่ออกชั่วขณะนั้น เองหญิงสาวผู้เคราะห์ร้ายโผล่มาจากหน้าต่างเล็กๆของบ้านพักเธอร้องเสียงดังสุดกำลัง ความจริงอยู่กับเขาพวกเขาปิดบังลูกๆของฉันไม่ใช่คำสาปแต่เป็นสิ่งที่พวกเขาสร้างขึ้น เสียงของเธอทำให้ฝูงชนโห่ร้องดังสนั่นความโกรธของชาวบ้านปะทุเต็มที่แต่ทหารกลับก้าวขึ้นหน้ากระชับอาวุธแน่นนายทหารใหญ่เพียงยกมือขึ้นเล็กน้อยสั่งเสียงเรียบว่า ถ้าใครก้าวเข้ามาอีกก้าวเดียวยิงได้ทันที แสงไฟจากคบเพลิงสะท้อนกับลำกล้องปืนความเงียบเข้ามาปกคลุมเพียงเสี้ยววินาทีก่อนที่เสียงกรีดร้องของผู้หญิงคนหนึ่งจะแหวกอากาศทุกอย่างกำลังจะระเบิดออกเป็นสงครามระหว่างอำนาจและความจริง เสียงกรีดร้องของหญิงสาวก้องสะท้อนกลางความมืดก่อนจะถูกกลืนไปด้วยเสียงโห่ร้องของชาวบ้านและเสียงสั่งการของทหารบรรยากาศตรงหน้ากลายเป็นสนามรบที่พร้อมระเบิดได้ทุกวินาทีคบเพลิงส่องสว่างวูบไหวเงาคนและเงาปืนทับซ้อนกันจนยากจะแยกออกว่าใครคือผู้ปกป้องใครคือผู้คุกคาม ทหารยกปืนขึ้นเล็งขณะที่ชาวบ้านก้าวเข้ามาอย่างไม่หวั่นเกรงเสียงชายชราผู้หนึ่งดังลั่น พวกเจ้าจะยิงลูกหลานของตัวเองหรือพวกเราก็เป็นคนไทยเหมือนกัน เสียงนั้นทำให้แถวของทหารบางคนสั่นคลอนแววตาลังเลปรากฏออกมาแม้พวกเขาจะสวมเครื่องแบบแต่ก็ยังมีครอบครัวมีลูกมีที่อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันการกระทำครั้งนี้คือการเลือกข้างอย่างแท้จริง ขณะความตึงเครียดยืดเยื้อนักข่าวที่ซ่อนตัวอยู่ด้านหลังเริ่มถ่ายภาพหลักฐาน ทั้งภาพหญิงสาวร้องตะโกนจากหน้าต่างภาพชาวบ้านชุมนุมและภาพทหารยกปืนเล็งใส่ประชาชนทุกช็อตคือระเบิดเวลาที่หากหลุดออกไปจะกลายเป็นเรื่องอื้อฉาวทั่วประเทศ หญิงสาวที่ถูกกักขังไม่หยุดร้องเธอพยายามบอกความจริงที่ถูกปิดบัง พวกเขาใช้ฉันเป็นเครื่องทดลองเด็กๆที่เกิดมาไม่ใช่คำสาปแต่คือผลของสิ่งที่พวกเขาทำเสียงของเธอสั่นสะท้านเต็มไปด้วยความสิ้นหวังและโกรธแค้นคำพูดนั้นทำให้ชาวบ้านหลายคนยิ่งเดือดดาลตะโกนด่าทอทหารด้วยความเกลียดชังพวกปีศาจอำนาจสกปรกพวกเราไม่กลัวแล้ว นายทหารผู้มีอำนาจก้าวออกมาข้างหน้าเขาสวมเครื่องแบบเต็มยศแววตาแข็งกร้าวมือประคองปืนพกเอาไว้น้ำเสียงเย็นชาดังขึ้น หยุดเดี๋ยวนี้ไม่งั้นจะไม่มีใครรอดไปจากที่นี่ เขามองไปที่หญิงสาวบนหน้าต่างแววตานั้นไม่ได้มีเพียงความโกรธแต่ยังเต็มไปด้วยความกลัวบางอย่างความลับที่เขาพยายามปกปิดกำลังจะถูกเปิดโปงต่อหน้าทุกคนในวินาทีนั้นเองเสียงกรีดร้องจากกลุ่มชาวบ้านดังขึ้นอีกครั้งเมื่อมีเด็กชายคนหนึ่ง ถูกทหารผลักล้มจนเลือดกบปากภาพนั้นกลายเป็นประกายไฟที่จุดระเบิดความอดทนของชาวบ้านสิ้นสุดลงพวกเขาเริ่มขว้างหินและไม้ใส่แนวทหารเสียงปืนลั่นขึ้นหนึ่งนัดดังสนั่นไปทั้งหมู่บ้าน ความเงียบชั่วขณะก่อนที่ทุกอย่างจะโกลาหลทหารบางนายยิงขึ้นฟ้าเพื่อข่มขู่แต่ชาวบ้านกลับไม่ถอยกลับวิ่งกรูเข้าใส่ด้วยความโกรธและความสิ้นหวังเสียงกรีดร้องปืนคบเพลิงและฝุ่นควันผสมกันจนกลายเป็นภาพชุลมุน ที่ไม่มีใครสามารถควบคุมได้ ในความโกลาหลนั้นนักข่าวยังคงถ่ายภาพไม่หยุดเขารู้ดีว่าหลักฐานตรงหน้านี้คือกุญแจที่จะทำลายกำแพงอำนาจที่ครอบงำหมู่บ้านมานานแต่เขาก็เสี่ยงชีวิตเช่นกันเพราะทหารเริ่มจับตาเห็นการเคลื่อนไหวของเขา หญิงสาวบนหน้าต่างร้องไห้เสียงดังสุดกำลังเธอพยายามผลักกรอบหน้าต่างออกจนเลือดไหลจากมือที่โดนกระจกบาดน้ำตาของเธอผสมกับเลือดร้องขอความยุติธรรม ช่วยฉันที ความจริงต้องถูกเปิดเผย เสียงนั้นก้องกังวานไปทั่วชาวบ้านหลายคนหันไปมองราวกับได้รับแรงผลักดันครั้งสุดท้ายพวกเขาไม่ถอยอีกต่อไป การปะทะกำลังจะถึงจุดแตกหักสายตาทุกคู่จับจ้องไปที่นายทหารผู้กุมความลับเขากำลังถูกบีบให้จนมุมทั้งจากแรงกดดันของชาวบ้านและจากความจริงที่กำลังจะหลุดรอดออกไป เสียงปืนดังสนั่นกลางหมู่บ้านกลิ่นควันและฝุ่นเถ้าลอยคลุ้งเต็มอากาศชาวบ้านวิ่งกรูเข้าปะทะกับทหารที่ตั้งแนวป้องกันความโกลาหลกลายเป็นภาพนรกบนดินเด็กๆร้องไห้หญิงชรากรีดร้องขอชีวิตขณะที่คบเพลิงสว่างไหวราวกับเปลวไฟแห่งการลุกฮือ ในจังหวะที่ทุกอย่างกำลังจะหลุดควบคุมเสียงผู้หญิงคนหนึ่งตะโกนขึ้นมาอย่างสุดแรง พวกเรามีหลักฐานพวกเรามีภาพ นักข่าวหนุ่มที่ซ่อนกล้องอยู่โผล่ออกมาตรงกลางฝูงชนเขายกกล้องขึ้นสูงแสดงให้เห็นภาพที่บันทึกไว้ทั้งภาพหญิงสาวที่ตะโกนขอความช่วยเหลือภาพชาวบ้านถูกทหารทำร้ายและภาพนายทหารเดินเข้าออกบ้านหญิงสาวในยามวิกาลหลักฐานทั้งหมดถูกฉายผ่านจอมอนิเตอร์พกพาที่เขานำติดตัวมา เสียงฮือฮาดังลั่นชาวบ้านหันมองหน้ากันสีหน้าเต็มไปด้วยความตกใจและโกรธเกรี้ยว ความจริงที่พวกเขาสงสัยมานานถูกเปิดเผยตรงหน้าไม่มีใครปฏิเสธได้อีก นายทหารผู้ทรงอำนาจก้าวออกมาอย่างโกรธจัดเขาชักปืนขึ้นเล็งไปที่นักข่าว แกไม่มีสิทธิ์เผยแพร่สิ่งนี้ แต่ก่อนที่เขาจะเหนี่ยวไกชาวบ้านหลายสิบคนก็พุ่งเข้าหากดแขนเขาลงกับพื้นเสียงปืนลั่นออกไปแต่ไม่ถูกใครกลายเป็นเสียงสัญญาณแห่งการล้มอำนาจทหารคนอื่นๆที่ยืนอยู่ในแนวเริ่มลังเลหลายคนลดปืนลงบางคนถึงขั้นโยนอาวุธทิ้งเพราะไม่อาจต้านแรงของชาวบ้านทั้งหมู่บ้านได้ หญิงสาวผู้เคราะห์ร้ายที่ถูกกักขังพยายามผลักหน้าต่างจนแตกออกเธอก้าวออกมาด้วยร่างกายที่เต็มไปด้วยบาดแผลน้ำตาไหลอาบแก้มแต่สายตาเปี่ยมด้วยความมุ่งมั่น ความจริงถูกเปิดเผยแล้วพวกคุณไม่อาจทำให้เรากลัวได้อีก เสียงของเธอดังก้องไปทั่วลบล้างความหวาดกลัวที่ครอบงำชาวบ้านมานานหลายปี ท่ามกลางความโกลาหลนายทหารใหญ่ถูกลากตัวออกมาต่อหน้าฝูงชนเขาพยายามดิ้นรนร้องอ้างว่าเป็นการใส่ร้ายแต่หลักฐานทั้งภาพถ่ายและคำให้การของหญิงสาวแน่นหนาเกินกว่าจะปฏิเสธได้เสียงชาวบ้านตะโกนก้อง เอาผิดมันความยุติธรรมต้องเกิดขึ้น ในที่สุดทหารชั้นผู้น้อยที่เหลือจำใจจับกุมนายทหารใหญ่ด้วยมือของตนเองภาพนั้นคือจุดจบของอำนาจเถื่อนที่ปกครองหมู่บ้านมายาวนาน หญิงสาวทรุดลงร้องไห้ต่อหน้าฝูงชนหลายคนเข้ามาโอบกอดเธอเด็กสี่ตัวที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นคำสาปถูกนำออกมาแสดงให้เห็นว่าพวกมันคือสัญลักษณ์แห่งความอยุติธรรม ที่ผู้มีอำนาจสร้างขึ้นไม่ใช่สิ่งชั่วร้ายตามที่ถูกกล่าวหาชาวบ้านร่วมกันปกป้องสัตว์เหล่านั้นราวกับเป็นสิ่งมีชีวิตที่พิสูจน์ความกล้าหาญและความจริง นักข่าวรีบนำหลักฐานทั้งหมดส่งต่อไปยังสื่อกลาง และไม่นานนักข่าวเรื่องนี้ก็แพร่กระจายไปทั่วประเทศทำให้ผู้มีอำนาจเบื้องบนไม่สามารถปิดบังได้อีกต่อไปเสียงเรียกร้องความยุติธรรมดังขึ้นจากทุกสารทิศ ค่ำคืนนั้นจบลงด้วยความสูญเสียบางคนบาดเจ็บบางครอบครัวเสียเลือดเนื้อแต่สิ่งที่พวกเขาได้มาคือการล้มล้างความกลัวที่กดขี่พวกเขามานานทุกสายตาเงยขึ้นมองท้องฟ้าที่เริ่มสว่างทีละน้อยรุ่งอรุณใหม่กำลังมาถึง รุ่งเช้าวันใหม่ปกคลุมหมู่บ้านด้วยแสงอ่อนๆของดวงอาทิตย์แต่บรรยากาศยังคงเงียบงันเหมือนถูกปิดทับด้วยความทรงจำอันโหดร้ายถนนกลางหมู่บ้านเต็มไปด้วยเศษไม้เศษหินและร่องรอยของการปะทะเมื่อคืนที่ผ่านมารอยเลือดแห้งติดอยู่บนพื้นดินเสียงร้องไห้ของผู้หญิงและเด็กเล็กยังคงดังแผ่วเบาตามหมู่บ้าน แม้ความจริงจะถูกเปิดโปงนายทหารผู้กดขี่ถูกจับกุมแต่ราคาที่ชาวบ้านต้องจ่ายก็หนักหนาเกินกว่าจะลืมได้มีคนบาดเจ็บหลายสิบบางครอบครัวต้องสูญเสียสมาชิกอันเป็นที่รักไปตลอดกาลความยุติธรรมที่พวกเขาได้มาไม่ใช่ชัยชนะที่ปราศจากน้ำตา หญิงสาวผู้เคราะห์ร้ายถูกพยุงออกมาจากบ้าน หลังเล็กเธอมีบาดแผลทั่วร่างกายแต่แววตาของเธอไม่ใช่หญิงที่อ่อนแออีกต่อไปเธอกลายเป็นสัญลักษณ์ของการลุกขึ้นสู้ต่ออำนาจที่ไม่เป็นธรรมชาวบ้านหลายคนเข้ามากุมมือเธอบ้างก็ก้มศีรษะด้วยความเคารพน้ำตาที่ไหลรินไม่ใช่เพียงเพราะความเศร้าแต่เป็นเพราะความหวังที่กลับคืนมา เด็กสุนัขทั้งสี่ที่เกิดจากครรภ์ของเธอถูกอุ้มออกมาในอ้อมแขนของชาวบ้านทุกคนมองพวกมันไม่ใช่ด้วยความรังเกียจอีกต่อไปแต่ในฐานะ เครื่องพิสูจน์ความจริง พวกมันคือผลลัพธ์ของความอยุติธรรมที่ถูกกระทำต่อผู้หญิงคนหนึ่งและเป็นสิ่งเตือนใจว่าความชั่วร้ายที่ถูกปกปิดย่อมไม่อาจซ่อนอยู่ได้ตลอดไป ไม่กี่วันต่อมาข่าวเรื่องราวของหมู่บ้านเล็กๆแห่งนี้ก็แพร่สะพัดไปทั่วประเทศภาพถ่ายและคลิปวิดีโอที่นักข่าวเสี่ยงชีวิตบันทึกไว้ถูกเผยแพร่ผ่านสื่อใหญ่ทำให้ประชาชนทั้งประเทศสั่นสะเทือนเกิดกระแสเรียกร้องให้มีการปฏิรูปกองทัพและตรวจสอบผู้มีอำนาจเบื้องหลังเหตุการณ์ครั้งนี้ไม่ใช่เพียงเรื่องของหมู่บ้านหนึ่งแต่กลายเป็นสัญลักษณ์ของการต่อสู้ระหว่างประชาชนกับอำนาจมืด สำหรับชาวบ้านพวกเขาเรียนรู้ว่าความกลัวที่กดทับมานานหลายปีสามารถพังทลายลงได้หากทุกคนรวมใจกันยืนหยัดแม้จะต้องแลกด้วยชีวิตและเลือดเนื้อแต่สิ่งที่ได้มาคืออนาคตที่ลูกหลานจะไม่ต้องอยู่ภายใต้เงาของความอยุติธรรมอีกต่อไป หญิงสาวผู้เป็นต้นเรื่องแม้เธอจะสูญเสียศักดิ์ศรีความฝันและความสุขในชีวิตแต่เธอก็ได้กลับมาพร้อมพลังใหม่เธอกล่าวคำสั้นๆต่อหน้าชาวบ้านที่มารวมตัวกันว่า อย่าให้ความจริงถูกฝังไปพร้อมเลือดที่หลั่งในคืนนี้จงรักษามันไว้เพื่อจะไม่มีใครต้องเจ็บปวดเหมือนฉันอีก คำพูดนั้นทำให้ผู้คนเงียบกริบก่อนจะมีเสียงตะโกนตอบรับเราจะไม่ลืม จากวันนั้นเรื่องราวของหญิงสาวที่คลอดลูกเป็นลูกสุนัข ไม่ได้ถูกเล่าด้วยน้ำเสียงเย้ยหยันหรือเป็นเพียงตำนานลี้ลับอีกต่อไปแต่มันถูกจดจำในฐานะบาดแผลแห่งความจริงที่เปิดโปงความโหดร้ายของผู้มีอำนาจและเป็นเครื่องเตือนใจว่าความยุติธรรมอาจจะมาช้าแต่ไม่มีวันหายไป หมู่บ้านเล็กๆแห่งนี้ยังคงอยู่ต่อไปท่ามกลางร่องรอยบาดแผลที่ต้องใช้เวลาเยียวยาแต่เหนือสิ่งอื่นใดพวกเขาได้เรียนรู้ว่าเมื่อความจริงถูกเปิดเผยอำนาจใดๆก็ไม่อาจปิดกั้นเสียงของประชาชนได้ และสุดท้ายเรื่องเล่านี้จะถูกส่งต่อไปยังคนรุ่นหลังว่าแม้จะต้องเผชิญกับความมืดมิดที่สุด ในชีวิตแต่แสงสว่างของความจริงและความกล้าหาญย่อมส่องทางให้ทุกคนก้าวเดินต่อไป